กำลังใจขอบคุณค่ะ สวัสดี 27 ล้านดวงตาเด้อพี่น้อง แม่โบต้าไลฟ์เปิดหลังคานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคือกันเด้ออ้ายเด้อ ไลฟ์กว่าจะผ่านไลฟ์ผ่านแล้วยากกว่าที่จะเก็บเหรียญ ไลฟ์สดดูๆนี่ก็บ่แม่นว่าได้เหรียญเด้บ่แม่นว่าสิได้ ของเพิ่นเด้อจ้า แม่โบต้าไลฟ์เพิ่มหลังคา ถ้าคนปังมีคนมาเน้นหลายก็ได้อยู่แต่ว่าเราบ่ได้แว่นเนาะ หนูแบบว่า <coughs> เน้นแบบเพิ่มหลังคาให้มันแน่นหนา ขอบคุณสติกเกอร์กอดกอด4 ล้านดวงตาจ้า ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อผ่านได้เลยเด้อ ผ่านได้เลย ถ้าบ้านไหนที่แบบ คนคอมเมนต์เยอะๆก็จะได้ตังค์เยอะแต่หนูไม่ได้แว้นเนาะหนูก็จะ เพิ่มหลังคาเอาขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายแว้นได้เลยเด้อค่ะบ่ต้องจอด ถ้าสะดวกหรือว่าอยากคุยเล่นก็คุยได้ แต่ว่าถ้าแว้นเก็บหลังเก็บอันเพื่อนก็คือไปแว้นได้เลยค่ะ ไม่ต้องจอดนาน ไลฟ์ทุกวันไม่ใช่ว่า เก็บได้เด้บ่ได้จ้ะ ได้อยู่ 0.2 0.3 เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนเราไม่แว้นบ้านเพื่อน เราวิ่งตามคลิปหลังบ้านถ้าไม่มาเราก็ไม่ได้ไปขอบคุณ37 ล้านดวงตาสวัสดีค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้แม่โบต้าหน่อยเด้อ ส่งกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมาบ้านแม่โบต้า Family นะคะ ครั้งแรกที่ได้37ที่นี่โบก็ได้37มาตะดนละ ถ้าคนไหนที่แบบแว้นแล้วก็บ้านเพื่อนเยอะๆมีเพื่อนมาคอมเมนต์ก็จะแบบขึ้นดีอยู่ แต่ว่าแม่โบต้าไม่แว้นบ้านเพื่อน ขอบคุณค่ะ Thank you my friend ขอบคุณทุกดวงตาที่แวะมาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ใครว่างก็ อยากคุยเล่นก็มาทักทายกันได้ บางทีไลฟ์หนึ่งก็เพิ่มมาเป็น100 200หรือว่า10 20ได้20หลังคาก็ยังดี บางวันก็ได้ถ้าขึ้นสองรอบก็เป็น100ก็มี ได้หลังคา100 100แบบไม่ต้องแลกขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกคนที่แวะมาขอบคุณไอ้ไก่น้อยเด้อแว่นได้เด้อจ้า แว่นได้เลยแว่นได้เลย ขอบคุณ24 ล้านดวงตาจ้า ขอบคุณทุกดวงตา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ป้าซักผ้าน้ำโซลาร์เซลล์นะคะทำไมถึงปล่อยน้ำทิ้ง เราไม่ได้เป็นการปล่อยน้ำทิ้งเนาะ การที่มีน้ำอยู่ข้างล่างขึ้นมา เราก็ต้องเปิดน้ำให้มันชุ่มข้างบนไว้ด้วย ให้มันชุ่มข้างบนเป็นธนาคารน้ำแบบว่าให้มันซึมหนาดินข้างบนน้ำบ่แม่นว่า เปิดตาใส่เปิดตาอันนี้เราบ่ได้ปล่อยแม่โบตาปล่อยค้างไว้ในสาปฏิการเป็นการเขาเอิ้นธนาคารน้ำมีอยู่ข้างล่างก็ต้องมีข้างบนด้วยก็เลยต้องปอดเปิดปล่อยไปน้ำปล่อยไปลงน้ำไห้น้ำหน้าบ่แม่นว่าการปล่อยถิ่มเนาะจ้ะไม่ใช่ว่าการปล่อยน้ำทิ้งโดยไม่ได้ประโยชน์ ปล่อยไปในหน้าก็เป็นหนาเทิงก็ต้องเปียกน้ำน้ำขอบคุณค่ะ20 ล้านดวงตาขอบคุณที่แวะมา ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้แม่โบต้าจ้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ